ทุกคน แกงเหลืองกบจ้ะครั้งแรกของโลกนะฮะ แกงเหลืองกบ แกงส้มใต้กบหน่อมะ ยอดมะพร้าวอ่อนอร่อยมาก กบเรากินแต่กบทอดขมิ้นใช่ไหม ไม่เคยกินแกงเหลืองกบแบบนี้ อันนี้คือไม่ต้องพูดถึงแล้วอร่อยแค่ไหนเป็นต้มขาไก่ต้มเล้งเนาะ ปลากระพงผัดผักกาดดองอร่อยมากทุกคน อร่อยโคตรทุกคนเอ้ยทุกคนเอ้ยทุกคนเนี่ยตัก นี่นะ จะป้อนนะทุกคน นี่ทางร้านกุ๊กนะฮะ กุ๊กน้อยสุราษฎร์ธานีนะฮะ ใกล้ๆกับ Journey Hostel จ้ะทุกคนแถวตลาดไดมอนด์นะทุกคนดูสิ น่องกบจ้ะทุกคนจริงๆมีเนื้อจระเข้เนื้อกวางด้วยทุกคน เสียงเบาไปไหมเพราะไม่อยากพูดเสียงดังเนี่ยเขาผัดกันที่โต๊ะข้างๆ เอาแบบง่ายๆกันเลยถ่ายกันง่ายๆกันเลยเพราะมันอร่อยจริงๆทุกคน สุดยอดทุกคน เมื่อกี้มันตัดไปคลิปนั้นเพราะว่าอุณหภูมิมันสูง กล้องมันอุณหภูมิสูงทุกคน เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านนะทุกคน อันนี้ EP 2นะฮะ อร่อยมากยังไม่กินในนี้เลย กินซะหน่อย ชอบกินทีละอย่างไงทุกคนเดี๋ยวต้องใส่ถุงกลับบ้านแน่เลย มา ปากยังเคี้ยวกบอยู่เลยอ่ะ ยังจะตัก อ่ะป้อน สะใจ สะใจสะใจ ขอกินเป็นอย่างๆเนาะเดี๋ยวมันจะปนกันทุกคน กุ๊กน้อยนะฮะร้านนี้ดังมากร้านแน่นมากสองฝั่งนะจ๊ะฝั่งนู้นด้วยทุกคน เป็นร้านที่แบบอาจจะดู เรียกว่าติดถนนใหญ่ไง ได้ดูแรลลี่ไปด้วยแข่งรถไปด้วยทุกคนแต่ที่นี่คือไม่ขับไวเหมือนกับ แถวในกรุงเทพทั่วไปนะแต่ที่สุราษฎร์ธานีไง พาไปดู ข้างนอก นี่จ้ะทุกคน นี่ฮะ ไรเดอร์จะมาตลอดเลยทุกคนนี่ดู ทุกคนดูสิสองคูหานะ นี่ฮะ กุ๊กน้อยเปิดตั้งแต่9 โมงตี 2เลยทุกคน นะฮะ กุ๊กน้อย จะเป็น2ร้านติดกันเลยทุกคนนี่ แกงส้มไข่ปลาอ๋อไข่ปลามะยงเหรอฮะ เหมือนปลาจาระเม็ดไหมอะ อันนี้เราเห็นบ่อยแกงส้มกุ้งแกงส้มปลาดุก อันนี้แหละที่เราหมายตาไว้แล้วเมื่อกี้เราทานอยู่นะฮะ แกงส้มกบนะฮะทุกคน แกงส้มหมูสามชั้นผักกาดดอง กระดูกหมูอ่อน อุ๊ยเมนูเยอะนะข้างบน ตรงไปด้านนี้ก็จะเป็น Journey Hostel ไงทุกคน แล้วก็ไปอีกก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายไปโลตัสนะฮะไม่ไกลสี่แยกอะฮะแล้วก็ไปขวามือเป็นเซ็นทรัลพลาซ่าห้างเซ็นทรัลนะฮะ ตรงนี้จะเป็นกุ๊กน้อยเดินมาไม่ไกลกันเลยนะฮะ ขายดีมากทุกคนอร่อยมากอะอร่อยอร่อยแต่เราไม่กล้าพูดเสียงดังไง เพราะว่า คนเยอะเดี๋ยวเขาหาว่าเราอวยใช่ไหมมันอร่อยจริงอะทุกคน เนี่ยฮะ เราอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่คุณแม่แน่เลยนะฮะคุณแม่มาให้กำลังใจนะฮะ ปุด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 นะฮะ ดูนี่ไงกบ ดูน่องกบสิทุกคนในเมนูมันจะมีจระเข้ด้วยทุกคน จระเข้กวางนะฮะ อร่อยมาก ยอดมะพร้าวอ่อนนะฮะ ยอดมะพร้าวอ่อน ครั้งแรกเลยนะฮะที่กินกบแกงเหลือง ปกติเรากินแต่ทอดเนาะ หรือไม่ก็ผัดเผ็ดเหมือนปลาไหลผัดเผ็ดอย่างนั้นอ่ะ
อะไรอีกสักอย่างไหม
เนี่ยทุกคนมีจระเข้เห็นไหม จระเข้กวางกระรอกก็มีอ่ะทุกคน มีกระรอกด้วยเหรอคุณแม่ กระรอกก็มีเหรอปลาไหลเหรอ
มีค่ะมีปลาไหลก็ลอก
หรอมีทุกวันเหรอ นี่ถ่ายคุณแม่หน่อยได้ไหม
มีค่ะ ฮะ
ถ่ายสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวหนูไปเอาชาเย็นมาก่อนพี่นั่งกินก่อนนะคะ
อ๋อโอเค ดูดิดูสิ โอ้ย หมูป่า กระรอกก็มีคุณแม่เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เรื่องกระรอกเนาะ ดูเมนูผัดเผ็ด ต้องสัมภาษณ์เพราะว่าเมนูแบบว่า เปิดพิสดารแซ่บนะเนี่ยเปิดพิสดารมากเลยอ่ะ นะฮะ ดูสิ มีแบบยำแซ่บก็หลายเมนูนะ ประเภทไข่เจียว ใบเหลียงผัดไข่ อันนี้เราเห็นประจำเนาะ นะฮะ ทุกคน เนี่ย ร้านนะ สองฝั่งเลยร้านเดียวกันนะฮะ
ร้านกุ๊กน้อย
ร้านเดียวกันเลยทุกคนเนี่ย สองฝั่งเพราะว่าจะแยกฝั่งคุกกับฝั่งที่ทานตรงนี้จะโล่งๆหน่อยนะฮะ โอ้ยเราตื่นเต้นมากเลยอะทุกคนเพราะว่า มีกระรอกด้วยอะทุกคนอันนี้เราอยากรู้จังเลยว่ามีคนกินยังไงไปบ้างแต่ละวันเนาะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ แม่ครัวเจ้าของดีไหม นะฮะและบริการดีมากเลยกันเองนะฮะมีคั่วกงคั่วกลิ้งของนี่ปากใต้อย่าลืมนะว่าเรากำลังอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะฮะเมืองศรีวิชัยเนี่ยนะฮะ พุนพินจริงๆสนามรถไฟสถานีรถไฟจะอยู่ตรงพุนพินเรานั่งมา10 กิโลนั่ง2แถวมาเพื่อจะมาพักที่ Journey Hostel <coughs> ทุกคน แล้วก็เราก็ได้เจอร้านกุ๊กน้อยที่นี่เพราะว่าตรงนี้ย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาตรงสี่แยกไฟแดงนะจะเป็นเซ็นทรัลพลาซ่าเลยนะสี่แยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็เป็นโลตัสนะฮะทุกคน ตรงนั้นจะมีหมูกระทะเจ๊สาวไง นะฮะ น่าทานเมนูเลิศมากเลยทุกคน เราติดไปประทับใจตรงนี้เนาะ คือถ้าเกิดเราสั่งเราจะเอาจระเข้ผัดเผ็ดจระเข้ทอดกระเทียมหรือทอดน้ำมันหอยหรือว่าจระเข้มาทำเป็นคั่วกลิ้งก็ได้อันนี้ต่อจานเนาะ เลิศมากเลยเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะยาวไปอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะทุกคน นี่คือสุราษฎร์ธานีเมือง หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ จ้ะโพสต์ก่อนละเดี๋ยวเมมเต็ม